ก็งพอหน่อยไ้นำไปจีตัวนะครับข้าวทายกองไฟพยัญชนะกองแข็งับไปทั้งหลายทั้งปวงพระเจ้าห้าพระองค์นะของใจใหญ่นำไปจีตัวข้าวขายนะลองดูลองดูนะเก็บต้นไม้นี่ใ่ไห

<laughs> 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 okay, thank you. Anna. <laughs> <laughs> ah. Oh, goodness. Ah.

เป็นแบบนี้ถ่าเิสมุนทุนทานติบารมีนะเียนทานติเลยความอดทนกันสุขเลยมีความเรียนพยายามที่มาได้้วกสมาสรบาลามีแลวก็าตดาบรอมูบานโอ้ยบุญดีสุดยอดเลย เมื่อเดนเมื่อนเียนเคยเคยพูดกับพวกนักข่าวกับทีมที่ใกล้ๆวัดธัรมาภาพไปี้วัดาตเลยนะครับเ์บอกว่าถ้าเราเนี่ยขึ้นโม่ยอดเขามที่จะกรุงนี้นะหยิบแพ่ฐานก้อนเดียว มาตอไฟและต้มน้ำให้คนนี้มาโมเดลแถวที่จะปแห่งนี้ได้ถึอแท่งบาได้ได้ใช้ันเที่ว่าสร้างบารมีในโลกนะบารมีเยอะแล้วเดียวเดียวนะแบบ่งานต้เออขอขาวไม่ขาวนะขอทามไม่ทามนี่ปฏิบัติรามหลายวันเริ่มจะติดตือเลยนะเออรล้รจะมบางท่านจะเป็นคนที่บวชแล้ว่านะเข้ากรรมสินกันนะเราต้องออกไป หัววันนี้นะโยมนะหัวนี้ว่าตับเหมือนกันเสียเมฆาเคจตะกุฏ <laughs> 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 <shrie> <laughs> ยังไม่ได้รออยู่หอมบ้างค่ะเอาไปแจกทั้งดอกแล้วเลี้ยงง่ายๆนะขาลงหนึงลูกรอเพื่อนหรือรอใครลูกจะลงกลับเหรออ๋อรอป,ป้าปา้ามามมา,มาว่างั้นเถอะเออคงอ้อนไงคนเนี้ยนะอ้อนป้าปา้ามามมาแมน่นเลยใช่ อ้าวสองคนพี่น้องเชิญลูกไว้พระก่อนนะหลานเนอะ